สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทยวันนี้ Kukgui จะมาสอนเด็กๆกันในเรื่องของสระแอะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เราไปเรียนรู้และเตรียมตัวทำแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะน้องๆคนเก่ง ลองบอกทีสิคะ ว่าสระที่เห็น คือสระอะไร เก่งมากค่ะ สระที่น้องๆเห็นอยู่นี้ คือสระแอะ คนเก่งลองออกเสียงพร้อมกันนะคะ สระแอะ สระแอะ มีวิธีการเขียนดังนี้ค่ะ แล้วมีใครรู้คะว่า สระแอะ เป็นสระเสียงสั้น หรือสระเสียงยาวนะ มาดูกันนะคะ ว่าสระแอะ เป็นสระเสียงสั้น หรือสระเสียงยาว และคำตอบก็คือ สระแอะ เป็นสระเสียงสั้นค่ะ เอ๊ะ แล้วตำแหน่งของสระแอะล่ะอยู่ตรงไหนนะ คนเก่งช่วยบอกที และตำแหน่งของสระแอะก็คือ จะเขียนพยัญชนะไว้ตรงกลางสระค่ะ เพื่อความเข้าใจเรามาดูตัวอย่างคำกันนะคะ และคำว่า แคะ มีคอควาย ซึ่งเป็นพยัญชนะอยู่ตรงกลาง แซะ คำว่าแซะ มีซอโซ่ ซึ่งเป็นพยัญชนะอยู่ตรงกลาง แกะ คำว่าแกะ มีกอไก่ ซึ่งเป็นพยัญชนะอยู่ตรงกลาง ตำแหน่งของสระแอะไม่ได้มีแค่รูปแบบเดียวนะคะ คนเก่งลองคิดสิคะว่า ถ้ามีตัวสะกด ตำแหน่งของสระแอะจะเป็นอย่างไร นึกออกกันไหมคะ มาฟังเฉลยกันเลยนะคะ ตำแหน่งของสระแอะ เมื่อมีตัวสะกดก็คือ รูปอะ จะเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้ไต่คู้ โดยเขียนไว้บนพยัญชนะต้น และเขียนตัวสะกดตามหลัง เพื่อความเข้าใจ เรามาดูตัวอย่างคำต่อไปนี้กันนะคะ แข็ง แกรน แผลบ รู้จักกับคำศัพท์ของสระแอะกันไปแล้ว เรามาดูความหมายกันนะคะ แคะ คำว่าแคะ หมายถึง การทำให้สิ่งที่ติดอยู่ข้างในหลุดออกมา แซะ คำว่าแซะ หมายถึง เอาเครื่องมือแทงเบาๆ โดยรอบ แล้วช้อนขึ้นให้หลุดล่อนจากที่เดิม แกะ คำว่าแกะ หมายถึง ชื่อสัตว์รูปร่างคล้ายแพะ แต่มีขนเป็นปุยหนา ใช้ทำเครื่องนุ่งห่ม แข็ง คำว่าแข็ง หมายถึง ไม่อ่อน ไม่นิ่ม แกรน คำว่า แกรน หมายถึง ไม่เจริญเติบโตตามปกติ แผลบ คำว่าแผลบ หมายถึง ชั่วระยะเวลาเดียวเดียวอย่างฟ้าแลบ เช่น เขาแลบลิ้นแผลบแผลบ หมายถึง เขาแลบลิ้นเข้าออกด้วยความว่องไว รวดเร็ว รู้จักสระแอะกันแล้ว น้องๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ
มอบหมายงาน คุณครูจะให้แบบฝึกหัดโดยให้เด็กๆดูภาพพยัญชนะบวกกับสระแอะแล้วเขียนเป็นคำศัพท์นะคะ อย่างเช่นตัวอย่าง ภาพพยัญชนะงองูบวกกับสระแอะเท่ากับเขียนว่างอแอะแงะ แล้วเด็กๆก็เติมคำศัพท์ลงให้ครบนะคะ ต่อไปให้เด็กๆเขียนคำศัพท์ที่ผสมสระแอะลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆดูคำศัพท์ที่ช่องสีฟ้า พอแอะแทะ ชอแอะแฉะ พอแอะแพะ นอแอะแนะ กอแอะแกะ รอแอะแระ ตอแอะแตะ ยอแอะแยะ แล้วเด็กๆนำคำศัพท์เหล่านี้มาเติมใต้รูปภาพให้ถูกต้องนะคะจบคลิปแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ